เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน Roblox keyword femboy นะนะก็สงสัยมาตั้งนานแล้วแหละว่า femboy มันคืออะไรกันแน่วันนี้เราจะไปวิจัยกันว่า keyword femboy มันคืออะไรกันแล้วก็ลอง roleplay เป็น femboy ดูแล้วกันนะ
ว้าว
เริ่มจาก map ไหนก่อนดี
Cart Right into a femboy ไหม
Cart Right into a femboy
เออคนเล่นเป็นร้อยเลย
เหมาะสำหรับ
เยอะจังเลยเยอะจังเลย
เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปไหนดูสิแล้วอ้าวเจอ femboy ขี่รถเหมืองไว้
<laughs>
นี่คือ map femboy เหรอแล้วถ้าเด็กมันเข้าตามเข้ามาแล้วพบว่าพวกกูอยู่ใน map นี้แล้วก็อนิเมะ femboy obby คิดว่าไง
เออก็ obby ป่ะ
แต่มันอาจจะมีลูกเล่นอะไรมากกว่าไงเมื่อกี้อายุ
นี่ femboy
สิบสอง ปีขึ้นไปอันนี้อายุ ห้า ขวบขึ้นไปเลยนะเว้ย
<laughs> เฮ้ยห้าขวบเป็น femboy เลย
อ๋อแล้ว femboy มาแล้วไง
เป็นตั้งแต่ห้าขวบเลย
เป็นห้าขวบเลย
เฮ้ยมันทำแบบดีว่ะเบเกตเบเกตนี่มาจากเบเกตนี่มาจากอนิเมะอะไรอ่ะ
เล่นนับบี้โชว์ มาจากเฟส
อ๋อแล้วรู้ได้ไง รู้ได้ไง
ไอ้นี่ลีซีโร่ที่ยืนอยู่
เป็น femboy เหรอ
<laughs> ไม่มันอยู่ในเรื่องคนมันใจเยอะไอ้แอตโตโฟในเฟส
ไม่ใช่ว่านี่คือผู้หญิงเหรอ
มันคือผู้ชายพี่
ตัวเนี้ยนะที่อยู่ตรงหน้าปกอะนะ
ใช่มันคือผู้ชาย
มีด femboy โรนัลโดอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
โอ้ย
โรนัลโดเป็น femboy
map ใช้ไม่ได้เลย
รู้ว่าโรนัลโดเป็น femboy
Cart Right into Furry femboy นำอยู่ในเรื่อง Squid Game อ่ะ เอาแล้วมันดีแล้วแบบดีไง Frontman femboy พี่พีเข้ามาด้วยความรวดเร็ว
ไอ้ควาย โอ้ยเอ้ย
แล้วคุณกีหุ่นกำลังทำอะไรวะ
มันไม่เกี่ยว
คุณแม่กีฮุน
ไอ้ฉันหิวมากฉันว่าฉันสามารถกินฟอนแมนได้
<laughs>
เฮ้ย กีหุ่นจะกินฟอนแมนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เคย
เฮ้ยคุณกีหุ่นกินฟอนแมน เฮ้ยแล้วมันสนุกไง
เอ้ยแบบดีว่ะก็มาอ่านก็หาเลยอ่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะนี่ไม่ใช่หน้ากากเหรอ
ฟอน หน้ากากฟอนแมนนะ
นี่เป็นช้อนเหรอ เอาช้อนมาติดหน้าไอ้แต่แบบแม่งดีว่ะทำพวกกูฮาไปหนึ่งฮาเลย เจอคุณกีหุ่นจะกินฟอนแมนเข้าไป
เออมึงว่า femboy ชอบผู้ชายหรือผู้หญิง
femboy ชอบผู้ชายหรือผู้หญิงมันไม่ใช่ว่าเป็นผู้ชายที่แค่แต่งตัวเป็นผู้หญิงเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่แต่แบบหมายถึงความชอบอะไรเงี้ยอาจจะชอบผู้ชายปะ
ชอบผู้หญิงชอบ ชอบผู้หญิงเปล่าถ้าถ้าถ้าชายชอบชายมันเป็นเกย์ไม่ใช่เหรอเฟม
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
femboy มันมันไม่ใช่เกย์ไม่ใช่เหรอ
เก๋
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่รู้กูไม่รู้ผมก็ไม่รู้
อ๋อไอ้เฮียแล้วพูดมั่วไอ้เฮีย femboy เป็นเกย์หรือเปล่า
ถามเลย
ถาม เอ ไอ
Femboy femboy ไม่ใช่เกย์เสมอไปโว้ย
ก็เสมอไปไงก็มีคนที่ชอบผู้ชายด้วยเปล่ามันก็เป็นไปได้อะถูกป่ะ
แต่ชายรักชายเขาเรียกเกย์ไงแต่ femboy มันไม่ใช่
ต้องเป็นอะไรเฟมเกย์
มันก็แค่พฤติกรรมแบบผู้หญิงเช่นกันแต่งหน้าแต่งตัวเว้ยแต่สามารถรักเพศชายหรือเพศหญิงได้หรือสองเพศ femboy อาจเป็นได้ทั้งชายแท้คนข้ามเพศ femboy คนหนึ่งอาจเป็นเกย์ ไบเซ็กชวล เหรอเป็นได้ทั้งหมดเลยเออ
เฮ้ย
นี่ไง Better Anime Tomboy เฮ้ยมันมี femboy กับ tomboy ใช่ไหมถ้าเป็นผู้หญิงแต่งตัวเป็นผู้ชายก็จะเป็น tomboy ไงไหนดูดิ Better Anime Tomboy ว้า
อะไร
อะไร
อะไรวะ
อะไร อ๋อเสียงโคตรดัง
เข้ามาหูจะหู
เข้ามาหูแทบแตก
หูจะแตก หูจะแตกไอ้ โอ้ย
เฮ้ยอะไร
ไอ้ แม่งคนนี้ต่อยหมดเลยแหละต่อย
เนี่ย
ไอ้ด็อก
หมดเลยแหละไอ้ควาคุอะไรนะสู้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยจากเรื่องเลยนั่นน่ะด็อกเตอร์สโตนน่ะ
ด็อกเตอร์สโตน
เหี้ยเจอร่าเข้าไปเหี้ยถึงแกจะแพ้บัตรหลวงก็ตาม
สู้ได้ดิวะ
แล้วพี่จะสู้เหรอ
สู้
ออกมาได้แล้วไอ้เหี้ย เราจะไม่พูดถึง tomboy แล้วพูดถึง femboy
แต่กู search คำว่า femboy ภาษาไทยอ่ะมันขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยกูส่งมาแล้วแสดงว่ามันอยู่ในหมวดหมู่มันอยู่ใน tag กันเลย
แล้วทำไม
มันอยู่ใน category เดียวกันอะ
ทำไม dislike มันเยอะจังวะ
<laughs> เฮ้ยเป็นวันเลยอะ
ตอนแล้วเข้ามาเป็นแบบยิงกันไง
<laughs>
เอ้ยแล้วเข้ามาเป็นแบบดี
เอ้ยนี่แหละนี่แหละ femboy อ่ะ
สมแล้วที่ถูก dislike หนึ่งพัน ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
dislike แม่งเลย Thai Army Life Simulator
อย่าเข้าไปนะ
เอ้ยและแบบดีด้วยไง
โอ้ย
เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์โหคนมีเท่านี้มึงยังจะเฝ้าหน้าประตูอีกเออ
เข้าใจไหม
แล้วมันเล่นกันแค่นี้สิบสองคนมันยังไม่ให้คนอื่นเข้าเลยดูดิ
เฮ้ยมีคนพิมพ์พี่บูมเหรอ
เฮ้ยเขาทักพี่บูมเหรอ
อ๋อใช่แล้วเฮียมันเป็นร้อยเอกเลยนะเว้ยแถมยังเป็นกองพลทหารมาอีกโอ้ยแล้วคนใหญ่คนโตเต็มไปหมดไอ้เฮียบวกสองหอนมันเริ่มมึงเห็นว่าตรงนั้นอะเห็นว่าตรงกลาง เฮ้ยขอให้พี่เข้าไปใส่หน่อยดิ ขอเข้าไปอยู่ในหมวกสองหอนที่ ขอร้องแล้วตรงนั้นน่ะ
เข้ากลุ่มก่อนนะออกเล้ยผม
โอ กูก็ออกเลยไม่ออกไม่เข้าหรอกเอ๊ะ
ผมเจอแมปแห่แม่นาคเข้ามาแห่แม่นาคกับบูม
เฮียอะไรไปเก็ต
เอา มันไม่เกี่ยวกับเฟมบอยแต่มันแนะนำมามาแห่แม่นาคเลยพี่
เป็นหน้า เห็นเป็นหน้า
เพลงกำลังมวดเลยในนี้
แห่นาคไปเกตไม่แห่แม่นาคไอ้เหี้ย
เฮ้ยแก
แห่นาคมันงานบวชเนี่ย แห่แม่นาคไอ้เหี้ย
เห็นไหมน่ะแม่ที่แห่นาค
ไอ้สัตว์แม่นาคมันเป็นผีไอ้เหี้ยมันอยู่พระโขนงรอคอยพี่บ้ากันสัตว์ที่แห่นาค
ไอ้ควายเอ้ยโอ้ยน้องๆเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยเขาเต้นกันเพียบเลย
เอาแล้วมันแห่กันจริงๆกันดิ
นี่กำลังแห่เลยนะ
พี่ดูท่ากูดิโอ้ยังยังแอคสาวอ่ะอืมเงยหน้า
เงยอะไร
นี่พี่บูม แล้วมึงอย่ามาเล่นแมปแห่นาคทำไมวะ
ไอ้ไหนล่ะ femboy
ไอ้ยังกูต้องการ femboy ไปแกน femboy zombie apocalypse ไง โอ้เล่นไม่ได้อะ map น่าสนใจขนาดนี้
เฮ้ยกูเจอ Femboy Simulator ว่ะเราอาจจะเข้าใจพวกมันจากอะไรอย่างนี้
เฮ้ยไหน
อย่าบอกนะว่าเป็น map ไอ้ตัวเขียวชี้มือใช่ไหม
เออมันมันชี้อะชี้เกี่ยว
เฮ้ย เราสามารถเพิ่มเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงให้เขาได้อะ
เราสามารถคลิกเพื่อเพิ่มเอสโตรเจนให้เขาได้
แม่งกูเพิ่ม อี ทู ให้เลย
เพิ่มเอสโตรเจนให้เลย
อันนี้ไงเรียบร้อยคุณได้เอสโตรเจนมาแล้วเอาระวังกลายเป็น gynecomastia นะนมสาวเลยแหละ estrogen booster
เฮ้ยยังจะเพิ่มเข้าไปอีกเลย
เฮ้ ยเฮีย
อ๋อ
อย่า
ไม่แกนไม่ต้องการเพิ่มเอสโตรเจน ไม่ต้องการเอสโตรเจนสามร้อยในตัวเพื่อมี gynecomastia โหนี่มันแบบไทยแต่เล่นไม่ได้จำลองการสังหารเดลต้า femboy กับกองทัพเทพแจกยศ ไอ้สร้างโดยหน่วย สร้างโดยหน่วยแล้วถ้ากูพิมพ์ว่าสุดสาครน่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ femboy วะ
เกี่ยวอะไรกับ femboy
furry อ่ะ furry คือพวกมีขนใช่ไหม
โอ้ย ใช่ furry พวกมีขนแต่ถ้า furry femboy
โอ้ไปเกต
เฮ้ย combo เหรอ
เออว่ะ
ผสม
femboy furry outfit อ่าฮ่า เข้าไปดูเลย
try on เลยพี่
อย่ามาดูเด้
เฮ้ย
มา
try on เลย
เป็นบอย
หลีกไปกูจะดูที่มันตรงสเปคไอ้เหี้ย
<laughs>
มีแฟนเขาเข้าไปไว้วะ
ไม่มีไม่มี
ทำไมถ้าเข้ามาต้องเข้าใจผิดแน่ๆเข้าใจผิดไอ้ furry นี่พี่พี่
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ไตลุงไอ้เหี้ย
ได้ลุงเป็นบอย
กูสัมผัสได้ถึงการมีความสุขในตัวพวกมึงนะเว้ยเล่น map แบบนี้ กูได้กลิ่นนะเว้ยและกูเจอ Survival Femboy in Area ห้าสิบเอ็ดไงในที่สุดแล้วก็เจอ map serious แล้วพวกมึง
ซีเรียสเหรอ
เฮ้ยเข้ามาดิ พวกมึงเข้ามาพวกมึงจะตกใจเลยแหละกลัวหวัดกลัวเลยแหละ
ไอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ไปกินออกไปก่อนเอาเอาเหล้าไปเหล้าไปไปกินเหล้าไปไปกิน
No.
โหพี่พีมาแล้ว
อะไรอ่ะ
น่ากลัวเลยแหละ
น่ากลัวพี่
นี่
น่ากลัว
เออ
เอาแล้วถ้ามึงวิ่งมาจนสุดนะบีมันจะเจอของดีแล้วแหละกูเปิดประตูให้แล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้กูตายอ่ะ
พี่เดี๋ยวกูพามาโดนอะไรเร็วเข้าวิ่งมาเร็ว
กำลังไปกำลังไป
พี่มาดูของดีแล้วพี่
วิ่งมาเร็ววิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาดูของดีแล้ว
เร็ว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 ขวานะพี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวาโอเค
เลี้ยวขวา นี่ตรงนี้มึงจะเจอนักบาส
อ่า
เอ็น บี เอ นักบาส
ไอ้ควายเอ้ย
นักบาส เอ็น บี เอ
ออกแล้ว
จะอยู่ตรง จะอยู่ตรงนี้อะไรอ่ะ Femboy อาร์ เอ็น จี อ่ะ New Beginning โอ้คนกดไลค์สี่พันเว้ยการผจญภัยของเฟมบอยเฮ้ยมันให้เราโลด้วยอ่ะ
นี่มันแมปสุ่มเนี่ยหรอ
เชี่ย สมมติจะเป็นใครเหรออีเคดะไดกิใครว่าเบเกต
ดันกันรอนป่ามั้งเป็นเกม
เอาแล้วกูได้แล้วไงนี่ไงแอสโทรโฟอู้ เรียบร้อยไปดิ อู้
ไอ้เหี้ยหยุดดี
<laughs> อู้ เฮ้ยแล้วกูได้ไอ้เฮียยูกิจากนารุโตะอะที่มันอยู่กับไอ้ตัวหมอกอะไอ้นี่ก็เฟมบอยแล้วนะ
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้นี่ก็เฟมบอยนะเว้ยเฮียเฟมบอยเมื่อหลายสิบปีที่แล้วไอ้น้องต้นกำเนิดเฟมบอยนั่นแหละมีจักระด้วยไม่เหมือนเฟมบอยยุคปัจจุบันนะเฮีย
ไม่มีจะกาย
มันมีจักร
เออเฟมบอยตัวเนี้ยทำซาสึเกะนารุโตะตกที่นั่งลำบากเลยล่ะ
เราต้องงัดเก้าหางมาสู้เลยได้
<laughs>
เฮ้ยทำไมไม่เดคูโผล่มาด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยได้กูเป็นเฟมบอยอ่ะ
เดคูเป็นเฟบอย
นี่ถ้าลูฟี่เป็นกูก็ไม่อะไรแล้วล่ะ
เฮ้ย
ลูฟี่เฟมบอย เอาแล้วมันมีไงไง Google มันมีเอาให้ไงหายข้องใจแล้ว เอาละเฟอร์รี่อโบคาลิปเป็นหน้าคาคารอสล่ะ คาคารอสคาคารอสสู้เฟอร์รี่เอาพวกมึงไม่รู้ซะแล้วพวกชาวสยามเป็นเฟอร์รี่เฮีย
เออเออน่าเป็นเฟอร์รี่นี่หว่าเออมีหางอ่ะมันนุ่มฟูด้วยแถมมันแปลงร่างเป็น
จำได้ว่าเป็นเฟอร์รี่มันมีหางมันมีหาง
super furry ได้ด้วยตอนมันจัดเต็มดวง <laughs> ตอนมันจัดเต็มดวง
เฮ้ยซุปเปอร์เฟอร์รี่ ยายให้อภัยไม่ได้เด็ดขาดพวกเฟมบอย
แปลงร่างได้เลยล่ะ
ไง ตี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 
เฮ้ยแล้วแบบมันดีไง
กดไอ้กดไอ้ปุ่มชาร์จพลังอะผมแบบไกโลเกนแล้ว
กดออกไปเก็ต
อ๋อ
เฮ้ยบุมกูเป็นอันตายติงเข้ามาก่อน
ไม่มีใครเออ
เชิญเลย
เขาไม่ดูพี่แล้ว
มันพากูมาเล่นแต่แบบ femboy ใจมัน recommend แต่แบบแบบ femboy เต็มไปหมดเลยนะแย่แล้วนะ interface Roblox กู
พี่เป็นไลฟ์รอบต่อไปเด็กถาม
เข้าไปพี่
ไม่ พวกมึงเมื่อกี้กู search ใน Google ด้วยว่า Frontman Femboy ใช่ป่ะ
อืม
แกเป็นแกเป็น femboy เหรอ คนนี้ แกไม่ใช่เฟมบอยเฮีย แกเป็นกังบู วันนี้แกเป็นกังบู เฮ้ยแกเป็นผู้เล่นหมายเลขหนึ่ง
แล้วมันอยู่ใน keyword femboy มดแมนทำไมวะ
โอเคไม่เล่นแบกเกตก็ได้จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และเกมเฟมบอยเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะวันนี้เนี่ยโอ้โหถือว่ามาหาความรู้หาประวัติศาสตร์กันก็ถือว่าแม่งสนุกมากเลยใช่ไหมพีพีนี่ขำไม่หยุดเลยแหละแสดงถูกใจ <laughs> ถูกใจเลยแหละเบกเกตก็ล่าเริงมากเลยแหละ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถพิมพ์กันมาเล่นกันได้นะครับ <laughs> รับประกันสนุกแน่นอนนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ในคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย